สวัสดีค่ะ พบกับ Ais Vj Bew นะคะกับ What's Happening ค่ะ แน่นอนว่าผู้หญิงอย่างเราๆนะคะ เรื่องราวที่สนใจเป็นอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของความสวยความงามนะคะ ทุกวันนี้นะคะ การเสริมความงามเนี่ยมีด้วยกันเยอะแยะมากมายหลากหลายวิธีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโบท็อกฟิลเลอร์ทรีทเมนต์นะคะ หรือว่าจะเป็นการทำร้อยไหมค่ะ ในวันนี้ค่ะบิวก็เลยนะคะมีคำแนะนำดีๆนะคะ เรื่องของความสวยๆงามๆที่จะมาแนะนำกันค่ะ แล้วก็ไปพูดคุยนะคะกับคุณหมอนะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จะมาให้ข้อมูลกันอย่างเจาะลึกและก็ถูกต้องกับที่นี่เลยค่ะ The Face Aesthetic Clinic ค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นการเสริมความงามหรือว่าการทำร้อยไหมนะคะบิวเองนะคะอยากให้เพื่อนๆนะคะ เพิ่มความระมัดระวังให้มากๆเลยนะคะ แต่สมมุติว่าใครนะคะที่อยากทำจริงๆนะคะ ให้ไปพบคุณหมอนะคะ ที่เขามีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงจะดีกว่านะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจทำนะคะ
คือไหมตัวนี้เนี่ยเขาเรียกที่นี่จะเรียกว่าเป็นตัว Turbo Lift มันจะมีตัวเงี้ยงที่ลักษณะเป็นโคน ซึ่งไอตัวโคนตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเกี่ยวรั้งผิวเราขึ้นไปด้วย การตึงกระชับของหน้าจะได้เพิ่มมากขึ้นกว่าไหมละลายปกติในรุ่น generation เดิมที่เราเคยใช้ ก็คือคนที่มีอายุในช่วงประมาณ 30-50 ปีนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยความหย่อนคล้อยมันยังมีไม่เยอะมาก การร้อยไหมกลุ่มนี้มันจะเห็นผลค่อนข้างชัดเจน ผลข้างเคียงที่เกิดจากร้อยไหมอย่างแรกเลยคือก็ในเรื่องของรอยเข็ม ถ้าเป็นตัวไหม Turbo Lift ตัวนี้เนี่ยรอยเข็มที่เกิดขึ้นก็จะเป็นรอยบุ๋มนะคะ รอยบุ๋มตรงนี้เนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 วันถึง 7 วัน รอยบุ๋มจะหาย อายุของไหมชนิดนี้เนี่ยหลังจากที่เราร้อยไปแล้วก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณปีครึ่งที่จะทำให้เกิดการกระชับของหน้า หลังจากนั้นก็จะเกิดความหย่อนคล้อยตามวัยเกิดขึ้นมาอีกสำหรับคนที่คิดว่าเริ่มมีปัญหาเรื่องหย่อนคล้อย ไม่ว่าจะเป็นเริ่มมีมุมปากตก เริ่มมีร่องแก้มหรือว่าแก้มที่เริ่มหย่อนคล้อย หรือรู้สึกว่าหน้าไม่กระชับ สามารถทำการร้อยไหมได้ทุกคน ซึ่งไหมตัวนี้เนี่ยมันเป็นไหมที่ผ่านอย.แล้วนะคะ แล้วก็เป็นไหมเย็บแผล ซึ่งสามารถละลายได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรตกค้างอยู่ใต้ผิวหนังเรา หรือว่าจะทำให้เกิดปฏิกิริยาอะไรที่จะเป็นอันตรายต่อร่างกายเราได้
Ais Vj Bew นะคะได้รับสิทธิพิเศษมาก ๆ เลยนะคะ ที่จะเข้าไปดูขั้นตอนการทำร้อยไหมแบบ Exclusive อย่างใกล้ชิดถึงเวลาแล้วค่ะ ตามบิวเข้ามาดูข้างในกันเลย
If you take my clothes and open my chest, if you can get through blood and liquid, pass by my lungs and somewhere around my heart, maybe you could see a little boy with big eyes and skinny arms is there between my bones and muscles and all the blood. And I don't know what to think, don't know what to say. It's been sitting all day.
So I say you should really stop, 'cause I can find a job. I can't focus on anything, you make me lose my mind. My friends say I'm crazy, 'cause I sing all the time.
รู้สึกดีมากค่ะ พอได้ทำแล้วเนี่ยรู้สึกว่าหน้ากระชับขึ้นเยอะเลย รู้สึกหน้าแบบตึง รู้สึกเป็น V shape มากขึ้นค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาทำให้ใบหน้าเนี่ยกระชับเต่งตึงหรือเป็น V shape เนี่ยนะคะ ขอแนะนำว่าให้มาปรึกษาคุณหมอที่คลินิก หรือว่าที่โรงพยาบาลก็ได้นะคะ ซึ่งจะเป็นคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะทางด้านความงามค่ะ
โอ้โหในวันนี้นะคะเราก็ได้มาเห็นขั้นตอนวิธีการทำนะคะสำหรับเจ้าร้อยไหมนะคะว่าเป็นยังไง ซึ่งบิวต้องขอย้ำเลยนะคะว่าผลที่ได้นะคะมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะไม่ว่าเพื่อนๆนะคะจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราควรที่จะศึกษาข้อมูลให้ละเอียดถี่ถ้วนซะก่อนนะคะ รวมไปถึงการปรึกษาคุณหมอนะคะ ผู้เชี่ยวชาญที่เขามีความรู้ทางด้านนั้นๆ ก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจทำค่ะ และสำหรับที่นี่นะคะ The Face Aesthetic Clinic นะคะ นอกจากจะให้บริการการเสริมความงาม การดูแลผิวพรรณแล้วนะคะ นี่เลยค่ะยังมีการดูแลเรื่องของการยกกระชับนะคะ ผิวหน้าให้ดูเรียวเล็กนะคะ กระชับรูขุมขนนะคะ มีเลเซอร์หน้าเลเซอร์ผิวด้วย ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนสนใจนะคะ มาติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้ที่นี่เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะยังมีสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ใช้บริการของ AIS ด้วย ซึ่งวันนี้นะคะ Ais Vj Bew นะคะ คงต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าเวลาหมดลงแล้วนะคะ ติดตาม What's Happening ได้ในครั้งหน้านะคะที่ www.ais.co.th/lifestyle วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ